ไอ้บทที่หนึ่ง บทที่หนึ่งกูยังเล่นไม่จบเลยนะครับ บทที่สองมาแล้ว <laughs> แม่เย็ด อะไร <laughs> แค่บทที่หนึ่งก็เหี้ยแล้ว แต่ผมก็ไม่รีบครับค่อยๆเล่นไปค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นไป ไป มาต่อกันเลย ไปที่เมืองโซไกเขตตะวันออก เขตตะวันออก นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้ว่ามีที่แบบนี้ในเมืองโซไกด้วย พอข้ามสะพานยาวยาวนี้ไป ฮิเมโกะก็พาเราไปยังอีกเขตของเมืองโซไก โซไกหรือเปล่าวะ หรือว่าโซนไกวะ ระหว่างทางเราเล่าทุกอย่างที่เจอในเมืองโซไกให้ฮิเมโกะฟัง ดูเหมือนคุณจะคุ้นเคยกับที่โซไกนะ เคยมาที่นี่เหรอ เปล่า ฉันรู้สึก ฉันยัง ฉันก็ยังรู้สึกว่าเราเคยเจอกันก่อน เคยเจอกันมาก่อน แปลกจัง ขนาดเดินเจอแมวตัวไหนบนถนนเส้นไหนฉันก็จำได้ ความทรงจำที่เธอ ล้มลงในตอนตรอกๆแคบๆ ในตรอกแคบๆ และรอยยิ้มขมขื่นที่ฉันช่วยเธออะไร ช่วยอะไรไม่ได้ ยังคงหลอกหลอนฉัน ฉันถอนหายใจออกมา พยายามหนีออกจากฝันร้ายที่ไม่อาจลบเลือน อย่างน้อย ครั้งนี้ฉันจะไม่ยอมให้เกิดอะไรขึ้นกับเธออีก ฉันควรจะสารภาพทุกอย่างกับเธอ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา จะเป็นไปได้ยังไง เออ ฉันบอกหลายครั้งแล้วใช่ไหมว่าถ้าฉันเคยเจอผู้มีพลัง มี มีพระคุณที่สวยแบบนี้ก็ต้องจำได้ขึ้นใจอยู่แล้ว ปากหวานจริงๆ จะว่าไปแล้ว เธอรู้หรือเปล่าว่าปีศาจพวกนั้นมาจากที่ไหน เออ ที่จริงฉันก็ไม่เคยไปสำรวจแบบจริงจังหรอกนะ แต่ฉันพอจะมั่นใจได้ว่าทุกครั้งที่พยายามผ่า ฝ่า ฝ่าฝืน การวนลูปในเมืองโซไก ก็จะมีปีศาจออกมาโจมตี เป็นแบบนั้นจริงๆ เมื่อกี้เราคิดจะบอกกับพนักงานในภัตตาคารว่า เขากำลังใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่วนลูปอยู่ตลอดเวลา ถอดใจ ถอน ถอดใจเถอะ พอ การวนลูปกลับมาเริ่มอีกครั้ง นาฬิกาลูกตุ้มจะชี้ไปที่เวลา หกโมงเย็น ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรกับชาวบ้าน พวกเขาก็จะจำไม่ได้หรอก นาฬิกาลูกตุ้มมันคืออะไร เออ ฉันลืมบอกพวกเธอไป ในเมืองโซไกมีนาฬิกาลูกตุ้มตั้งอยู่สามเรือนตามที่ต่างๆในแง่หนึ่ง พวกมันกำลังควบคุมการวนลูปซ้ำไปมานี้ มันทำให้เวลาวนลูปไปมางั้นเหรอ น่าสนใจดี เพราะงั้น ถ้าเราทำให้นาฬิกาลูกตุ้มหยุดลงได้ การวนลูปในเมืองโซไกก็จะเปลี่ยนไป หรืออาจพังทลายลงไปใช่ไหม ตอนนี้เรายังหาข้อสรุปไม่ได้ แต่ฉันคิดว่าในเมื่อนาฬิกาลูกตุ้มเป็นตัวควบคุมการวนลูป เราก็จะหาเบาะแสอะไรเพื่อให้มันหยุดลงจากนาฬิกาลูกตุ้มนี้ได้ แต่ว่าทุกครั้งที่ฉันลองจะเข้าไปตรวจสอบนาฬิกาลูกตุ้มนี้ ก็จะถูกปีศาจเข้ามาขัดขวาง ของของสมุน ของสมุนมติฐานของเธอ ฉันไม่กล้ารับประกันหรอก ฮิ เรื่องง่ายๆ ถ้าเราไม่ลองจะรู้ได้ยังไง ฮิเมโกะพาเราไปที่หอที่นาฬิกาลูกตุ้มนั้นได้ไหม ไม่ได้ มันเป็นเรื่องที่อันตรายมาก แค่เข้าใกล้นาฬิกาลูกตุ้ม ปีศาจก็จะโผล่มาโจมตีเหมือนไม่ไม่เหนื่อย ฮิ เรื่องไหนไม่อันตรายเราไปทำอยู่แล้ว ถ้าแค่ตอบแทนสูง แทนสูงพอก็จะจัดการได้ทุกปัญหา เออ ไม่ต้องห่วงเรื่องค่าตอบแทนน่ะ เดี๋ยวเขาจ่ายให้ โบเนียบอกมองฉันแล้วกระพริบตา ฉันถอนหายใจอย่างช่วยไม่ได้ พาพวกเราไปเถอะฮิเมโกะ สำหรับโลกที่อยู่ในการวนลูป พวกเราเป็นแค่ตัวแปรที่คาดไม่ถึง บางทีอาจมีประโยชน์ที่คิดไม่ถึงก็ได้นะ อีกอย่างถ้ามีพวกเราอยู่ เธอก็ไม่ต้องสู้ตัวคนเดียว และไม่ต้องเสียโอกาสในการแก้ปมการวนลูปนี้ด้วย อีกอย่างตอนนี้นอกนอกจากวิธีนี้เรายังมีทางเลือกอื่นอีกเหรอ ในเมื่ออุตส่าห์สืบมาถึงตอนตรงนี้แล้ว ถ้าไม่ลองดูสักหน่อยคุณฮิเมโกะก็คงไม่สบายใจใช่ไหม จริงๆเลย ถูกพวกเธอโน้มน้าวใจจนได้ ตัดสินใจได้แล้วใช่ไหมฮิเมโกะ ไปกันเถอะ ฉันรู้ตำแหน่งนาฬิกาลูกตุ้มเรือนแรก ฉันจะพาพวกเธอไปเดี๋ยวนี้ ไปกันเลยไปกันเลย ฮะเด็กหนุ่มที่อ่อนแอ ผมไม่อยากแวะแล้วคุณผู้ชม กูขอเข้าเรื่องเรื่องหลักเลยนะ มันไม่มีเหี้ยอะไรหรอกไอ้พวกนั้นน่ะ เห็นแล้วใช่ไหม เอานั่นมันอะไร อ๋อ ต้องไปหาเด็กดูดิ <laughs> ก็ต้องมาหามึงอยู่ดิ โอเค นึกว่าจะไม่มาหา ก็หาอยู่ดีว่ะ เขตโรงงานคนนอกห้ามเข้า เจ้านายของพวกนายให้เรามาเอาของ เขาไม่ได้บอกพวกนายก่อนเหรอ ชายหนุ่มที่อ่อนแอ งั้นเหรอ อาจจะบอกแล้วก็ได้มั้ง แต่เราเป็นแค่ลูกจ้างชั่วคราว เอาเถอะ ถ้าพวกคุณต้องการเอาเอาการกุญแจ ก็ไปถามเอาทางนั้น คนดูแลโกดัง ก็เป็นคนดูแลป่าผืนนั่นด้วย เขาน่าจะมีกุญแจทั้งหมดอยู่ในมือ โอเค เราจะไปถามเขา ขอบใจนะ คุณนี่โกหก ตาไม่กระพริบเลยนะ <coughs> ชนกันเกินไปแล้ว ชมกันเกินไปแล้ว ไปกันเถอะ พอไปหาคนดูแลโกดัง คงต้องขอให้คุณแสดงความสามารถอีก คนดูแลโกดังอยู่ไหนอะ บนข้างบนเหรอ อ๋อ อยู่ในนี้เหรอ เกิดอะไรขึ้น มีหมอกหนาทึบมาขัดขัดขัดทางข้างหน้า ภูเขากับป่าพวกนี้มาได้ยังไง แถมมีบางอย่างผิดปกติ หมอกพวกนี้เหมือนคลื่นเวทมนต์ โอ้ หรือว่าหมอกที่นี่จะเป็นเหตุการณ์ประหลาดที่เกิดในเมืองโซไกกันนะ ถึงจะไม่เข้าใจจุดประสงค์ที่คนคนนั้นพาเรามาที่นี่ แต่ฉันรู้สึกว่าเราอย่าเข้าไปข้างในดีกว่า หรือว่าพวกเราถูกหลอกแล้ว ถ้างั้นเรากลับไปถามเขาให้ชัดเจนเลยดีไหม เฮ้แง่อยู่แล้ว ไปกันเถอะ ไปถามเจ้าหมอนั่นว่าทำไมถึงหลอกเรามาที่นี่ พวกเธอดูนั่น มีคนมาหาฉัน ตามเข้าไป โดนเจอตัวแล้ว หนีเร็ว โอ้โห อะไรวะเนี่ย ยังไงวะ เข้าใจแล้ว ไม่ได้เหรอ เอาไม่ได้อยู่ดี เฮ้ยยากว่ะอันนี้ยากว่ะ ไอ้เหี้ยเจอของจริงแล้ว กูทำอย่างนี้ก็จบ ยังไงก็ต้องใช้สองตัวว่ะ สามตัวเลย โอเค อย่างนี้ โอเคได้แล้ว โอเค ผ่านฉลุย ยี่สิบบาท โอ้โหมันยากขึ้นเรื่อยๆว่ะ ยังไงวะเนี่ย ต้องดันตรงนี้ก่อนโอเค เฮ้ยยังไงวะ ดันตรงนี้มากูต้องถอยหลัง มันจะปิดสองทางเลย นี่ยังวะ ไม่ได้นะ เอาไอ้เหี้ยหนักกว่าเดิมอีก โอ้ยากเว้ยไอ้เหี้ยแม่ง โอ้ แม่งเกมอะไรวะเนี่ย แม่งกูเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ยแม่งเกมมันยาอ่อน ดันไปกูก็ดันเอาไว้เลยดิ ดันเอาไว้เลย ไปไกลคนตีเลยเหี้ยนี่ สวย ดันเหี้ยนี่มา สวย ยังไงวะ ดันเหี้ยนี่มาเลย มานี่ อีกรอบออกไม่ได้ เดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ลงมานี่ลงมานี่เลย ปริศนาพัซเซิลไม่ได้ว่ะ มันไรแล้ว กูตัดเลยกูตัดเลยไม่ไหวแล้ว ไอ้เหี้ยแม่ง โอเคครับโง่ตั้งนาน โง่ตั้งนานอย่างนี้ <laughs> เหี้ยแม่ง ฉัน จับได้แล้ว อย่าทำฉันเลยเจ็บเจ็บเจ็บ ฉันยอมรับผิดแล้วก็ได้ พูดบ้าอะไรกันเรายังไม่ได้แตะนายเลย ฉันผิดเองที่โกหกพวกคุณ กุญแจอยู่นี่เอาไปเลย นี่อย่าโยนกุญแจ ทัน กระทันหันแบบนี้สิ นี่หยุดนะ ตบตาเก่งสมัดเจ้าหมอนี่เจ้าเล่ห์จริงๆ เอาเป็นว่าเราได้กุญแจแล้วมาแล้วตอนนี้คงเปิดประตูโรงงานได้แล้วไปกันเถอะกัปตัน ไปยังไง ขึ้นบันไดไปสวย save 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 เข้าประตูหัวควายสวยโกดังกับ ประตูหัวควาย ตรวจสอบ น่าสนใจนาฬิกาลูกตุ้มนี่ ปันนี่จริงๆแต่ว่าแต่เวลาไม่คอยตรงไหน ไม่ค่อยตรงไหน ตรงไม่ตรงเท่าไหร่ ดูสิเข็มนาฬิกาของมันเดินช้ากว่านาฬิกาทั่วไป นาฬิกาลูกตุ้มขนาดใหญ่ตั้งอยู่ตรงหน้า เดิมทีลูกตุ้มมันควรจะ แกว่งแกว่งไปมาแต่ดูเหมือนมีแรงโน้มมีแรงบางอย่าง ควบคุมไว้ การ กวาดซ้ายขวาของมันเลยดูช้าลง นาฬิกาลูกตุ้มที่นี้จะเดินช้าแค่ไหนแค่ในตอนกลางคืน พอถึงตอนกลางวันมันจะแกว่งเร็วมากเลย สลับกลางวันเป็นกลางคืนในชั่วพริบตา ค่ำคืนอันยาวนาน แบบตอนนี้ ถูกกำหนดตามเวลาที่แสงบนหน้าปัดนาฬิกาลูกตุ้มเหรอ ไม่เร็วนี่เข้าใจได้เร็วดีข้อมูลแค่นี้แต่คุณก็เดาได้ว่า ฉันกำลังจะพูดอะไร โดยทั่วไปแล้วนาฬิกาเป็นแค่สิ่งที่ให้เราเข้าใจในเรื่องเวลาแต่ในเมืองแต่ในเมืองโซไกนาฬิกาลูกตุ้มเป็นตัวกำหนดเวลา นี่คือความหมายของนาฬิกาลูก นาฬิกาลูกตุ้มที่ ควบคุมการวนลูปในเมืองโซไก อือ เหมือนเข็มของนาฬิกาลูกตุ้มชี้ไปที่เลขหกนาฬิกาเป็นครั้งที่สอง กา การวนลูปของวันนี้วันนั้นก็จะเริ่มขึ้นอีกแล้วอีกครั้ง โอ้ สำหรับคนที่รู้ตัวว่ากำลังอยู่ในการวนลูป การใช้ชีวิตซ้ำไปซ้ำมาทุกวันแบบนี้คงจะน่าเบื่อน่าดู ก็ใช่น่ะสิ เพราะงั้นฉันเลยพยายามจะทำลายการวนลูปนี้ แต่น่าเสียดาย ตอนแรกฉันก็เป็นเหมือนกับเหมือนกับพวกเธอ ที่พยายามบอกทุกคนว่าพวกคุณใช้ชีวิตอยู่ในการวนลูป แต่เมื่อกี้พวกเธอก็เห็นผลลัพธ์แล้วสินะ ทั้งบอกเพื่อนร่วมงานที่คุ้นเคย ตระหนกของคนข้างนอกถนน หรือแจกแจกใบปลิวอย่างบ้าคลั่ง ฉันก็ลองมาหมดแล้ว แต่พอทุกอย่างเริ่มต้นใหม่ มันก็เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น มันเหมือนความพยายามของฉันมันไม่เคยมีอยู่จริง ฉันเคยเห็นฮิบาโกะตอนโมโห ตอนระวังตัว ตอนที่แกล้งฉัน แล้วก็ตอนที่มามาจนพูดไปเรื่อยบนดาดฟ้า แต่ฮิบาโกะที่ดูโดดเดี่ยวแบบนี้ไม่เคยมีอยู่ในความทรงจำของฉันเลย ฉันเคยพยายามครั้งแล้วครั้งเล่า พยายามวิ่งไล่ตามอยู่ซ้ำๆ แต่โศกนาฏกรรมก็มาอยู่ตรงหน้าฉันตลอด จากไม่พอใจกลายเป็นผิดหวัง โศกนาฏกรรมที่วนซ้ำๆไม่รู้จบนี้ มันก็คือการวนลูปชนิดหนึ่งที่ชนิดหนึ่งไม่ใช่เหรอ ฮิเมโกะ มีอะไรเหรอ ไม่มีอะไร แล้วยังไงต่อ เรื่องนาฬิกาลูกตุ้มนี้ เธอคิดว่ายังไง หลังจากที่ฉันรู้ว่านาฬิกาลูกตุ้มนี้อาจเกี่ยวข้องกับการวนลูปในเมืองโซไก ฉันก็จะฉันก็พยายามหาวิธีหยุดมัน แต่ก็ล้มเหลวทุกครั้ง หลังจากพยายามอยู่หลายครั้ง นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาอยู่ตรงหน้านาฬิกาลูกตุ้มจริงๆ ทุกครั้งที่ฉันเข้าใกล้นาฬิกาลูกตุ้มเพื่อสำรวจมัน ก็จะมีปีศาจน่ารำคาญโผล่มาขัดขวางฉัน เหมือนพวกสตอกเกอร์ที่ตามเกาะแกะไม่หยุด นั่นสิ พวกที่เคยตามเกาะแกะไม่หยุด ไม่เหมาะกับเธอจริงๆ แล้วคุณมีคนดีๆที่เหมาะกับฉันจะแนะนำให้รู้จักบ้างไหม หลังจากที่เรื่องทุกอย่างสิ้นสุดลงสิ้นสุดลงแล้ว ช่วยแนะนำคนดีๆให้ฉันสักคนได้ไหม ไม่รู้ว่าเพราะอะไรอยู่ๆฉันก็นึกถึงประโยคที่ฮิเมโกะเคยพูดขึ้นมา ในค่ำคืนฤดูร้อนที่เบียร์และสายลมยามเย็นมาปะทะกัน ฉันคิดว่าฮิเมโกะแค่พูดติดตลกเพราะเหล้าเข้าปาก แต่ไม่รู้ว่าเธอกำลังพูดถึงวันพรุ่งนี้ที่ไม่มีวันมาถึง เฮ้ ทำไมถึงเงียบไปล่ะ คงไม่ได้คิดว่าการหาคนดีๆให้ฉันสักคนมันยากใช่ไหม เปล่าสักหน่อย ไว้ทำภารกิจเสร็จ เธออยากได้แบบไหนก็บอกมาได้เลย ห้า คุณจริงจังกับคำพูด พูดติดตลกของฉันขนาดนี้เลยเหรอ แต่คุณอย่าจับคู่ฉันกับคนในเมืองโฟไกที่ความทรงจำถูกรีเซ็ตตลอดเวลานะ ไม่งั้นฉันคงต้องแนะนำให้ตัวใหม่ทุกวัน พอพอฮิเมโกะพูดติดตลกขึ้นมา อารมณ์ของฉันก็เริ่มผ่อนคลาย ถึงฉันจะไม่อยู่ในความทรงจำของเธอแล้ว แต่ฉันยังหวังว่าเธอจะเป็นตำตำตำรวจสาวที่กระตือรือร้นและใจดีเหมือนตอนที่เจอกันครั้งแรก เรื่องการแก้ไขปัญหาการวนลูป เธอวางใจได้ ฮิเมโกะ ยิ่งคนเยอะพลังก็ยิ่งเยอะ เรามาถึงนาฬิกา ถึงนาฬิกาลูกตุ้มอันแรกสำเร็จแล้ว และฉันเชื่อว่าอีกไม่นาน การวนลูปนี้ก็จะถูกทำลายลง ใช่แล้ว ถ้าเทียบกับตอนที่กำลังเดินตรวจตาอยู่ในเมืองโฟไก และต้องถูกปีศาจไล่ล่าอยู่คนเดียว ตอนที่ตอนนี้มีพวกเธออยู่ถือว่าดีกว่าเดิม เยอะเลยแล้วล่ะ อย่ามัวซักซ้าอยู่เลย เดี๋ยวตอนที่ฉันปีนขึ้นไปบนนาฬิกาลูกตุ้ม นาฬิกาลูกตุ้ม ถ้ามีปีศาจโผล่มา ก็ว่าฝากจัดการด้านหลังหน่อยนะ ได้ไหมสิ หรือว่าให้พวกเธอขึ้นไปดีกว่า ฉันมีประสบการณ์จัดการปีศาจมามากมามากมายกว่าเธอกับฟ้าพวกเธอ ไม่ต้องลำบากขนาดนั้นหรอกคุณฮิเมโกะ เออ ได้เวลาออกโรงแล้ว อะไรอ่านไม่ออก โดรนปล่อยแสงสีฟ้าตอนตอนรับต้อนรับ แล้วบินไปที่ยอดนาฬิกาลูกตุ้ม จากนั้นก็เริ่มสแกน พวกเราจะชะโงกหน้าเข้ามาดูที่หน้าจอของโปเนีย เพื่อสังเกตการณ์อย่างระมัดระวัง มองไม่ชัดเลยโปเนีย ให้มันเข้าไปใกล้อีกนิดได้ไหม ชัดจะตาย โอ้ เธอคงมองไม่ออกว่ามากกว่า วางใจเถอะน่าเฟลีน เดี๋ยวฉันจัดจะสอนเธอเอง นี่คือตัวควบคุมการกวาง กวาด กวาด และนี่คือควาสปีดที่สปิดที่จ่ายทำลังกำลังให้กับลูกตุ้ม ฉันจะให้อะไรวะเข้าไปใกล้ๆ เพื่อดูโครงโครงสร้างข้างในของมันเป็นยังไงบ้าง ชัดไหมก็ทันทีเสียงดังขึ้น นาฬิกาลูกตุ้มขนาดใหญ่ตรงหน้าก็หยุดลงทันที การรัตติกาลอันยาวนานนี้จู่ๆก็เริ่มมีมีแสงสีสันสีส้มของเวลาพลบค่ำที่ควรมีปรากฏขึ้นมา แต่ทันใดนั้น นาฬิกาลูกตุ้มก็หมุนขึ้นอีกครั้งและตามจังหวะเอื่อยเฉื่อยของมัน แสงอาทิตย์ยามโพเพนถูกความมืดมิดห่อหุ้มขึ้นอีกครั้ง ฉันนึกว่าตัวเองตาฝาดไปซะแล้ว เมื่อกี้นาฬิกาลูกตุ้มหยุดลงเหรอ ว้าว เฟลิน เวทมนต์ของเธอเจ๋งขนาดนี้เชียว เฮ้ รีบพยายามทำให้นาฬิกาลูกตุ้มหยุดทำงานอีกเร็วเข้า ฉันเปล่าพักหน่อย เมื่อกี้ฉันพยายามลองแล้ว แต่เวทมนต์ของฉันมันไม่ได้ผลกับนาฬิกาลูกตุ้มแปลกๆนี่เลย ฉันมองไปทางหน้าจอของโบเนีย พยายามคิดว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น ดูเหมือนจะมีอุปกรณ์รบกวนที่คล้ายแผงกั้นแผงแผงกั้นข้อมูล อยู่นอกกลไกหลักของนาฬิกาลูกตุ้ม สัญญาณการสแกนของอะไรวะของโดรนเลยส่งผลกับนาฬิกาลูกตุ้มได้ชั่วคราว โอ้ ไหนดูหน่อยสิ เฮ้ย น่าสนใจ คิดไม่ถึงว่าของเก่าๆนี้จะมีประโยชน์กันด้วย ฉันซึ้งน้ำตาแทบไหล เอาล่ะ หน้าที่อยู่ในหน้าที่ในการแฮ็กของข้อมูลของนาฬิกาลูกตุ้มก็ฝากด้วย คุณด้วยนะ คุณโปเนีย ว้าว ในที่สุด เธอก็พูดสักที คุณโรเมลี ฉันนึกว่าเฟเดียนใช้เวทมนต์อะไรทำให้เธอเงียบซะอีก จะไม่ได้ว่างขนาดนั้นแล้ว ถ้าฉันจะใช้เวทมนต์จริงๆ ก็คงใช้กับเธอ ไม่ได้ผลหรอกเฟเรน โบเนียแฮกเข้าไปในนาฬิกาลูกตุ้มต้องใช้เวลานานแค่ไหน ใช้เวลาไม่มาก ฉันคือโบเนียแฮกเกอร์ผู้เก่งกาจนะ แต่คุณแต่ถ้าคุณยอมจ่ายค่าตอบแทนมากกว่านี้ ก็จะเร็วกว่าเดิม โบเนียหันมากระพริบตาให้ฉัน จากนั้นเคาะที่หน้าจอแล้วอัพเพลงออกมา ฉันมองไปรอบๆดูว่ามีสัญญาณของมอนสเตอร์ออกมาโจมตีไหม แต่จนถึงตอนนี้ทุกอย่างดูปกติดี มันสงบอย่างเหลือเชื่อ ฮิปโกบอกว่าถ้านาฬิกาลูกตุ้มตรวจพบความผิดปกติ ก็จะมีมอนสเตอร์ออกมา แม้จะมีโลนของโบเนียคอยเฝ้าอยู่รอบโรงงาน แต่เราก็ยังต้องระวัง แต่สิ่งที่ฉันเป็นห่วงมากมากกว่าคือ ดูเหมือนคุณมีเรื่องอยากบอกฉันนะ ฉันแค่รู้สึกว่าปกติลิต้าจะคอยให้คำแนะนำอยู่ตลอดตลอด แต่วันนี้เธอค่อนข้างเงียบนะ นี่เพราะจากที่ฉันเห็นทุกคนทำได้ดีอยู่แล้ว ตอนนี้กัปตันไม่จำเป็นต้องขอคำแนะนำจากฉัน แค่ต้องทำตามใจของตัวเอง แต่จะว่าไปตอนนี้เรากำลังรับมือกับปัญหาที่รับมือได้ยาก ดูเหมือนผู้มาเยือนที่ไร้มารยาทบางคนได้ผ่าด่านของโปเนียคุณโปเนียมาแล้ว ตึกตึง เสียงเสียงฝีเท้าวนวุ่นวายดังขึ้นเป็นลางบอกเหตุ ฉันหันไปมองนอกหน้าต่างของโรงงานตามสัญชาตญาณท่ามกลางแสงจันทร์ มอนสเตอร์ล่องรอบรอบเราไว้ มอนสเตอร์ล้อมเราล้อมเราไว้อย่างแน่นหนา มาแล้ว เฮ้โปเนียรีบหา รีบมาหลบหลังฉัน ข้างหลังฉันเร็ว เฮ้อใส่ใจกันจังนะฟิลิน ระหว่างที่ฉันแฮกแฮกข้อมูล หน้าที่ในการปกป้องฉันก็ขอฝากพวกเธอด้วยคุณผู้ชมครับ part นี้ต้องเอาไว้ก่อนว่ะ ถ้ากูเข้าใหม่เป็นยังไงลองดิอ๋อ อ๋ออย่างนี้เอง โอเคครับเจอ part หน้านะ ผมดูแล้วมันน่าจะยาวว่ะ ไม่น่าสั้นๆเลย โอเค ใครที่เข้ามาชมฝากกดไลค์ subscribe ให้ผมด้วยนะครับ